ทุกครั้งที่มีฝนตกอย่างหนักนะคะ ประชาชนก็จะเป็นกังวลเสมอเลยว่าโอ้จะมีน้ำท่วมจะอะไรหรือเปล่าจริงๆแล้ว ประเทศไทยเราเจอภัยแล้งมา2 ปีแล้วใช่ไหมคะท่านอธิบดีคะ
ครับ
สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นช่วง 2 ปียังไงคะ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนอย่างนี้ว่ากรมชลประทานเราเนี่ยนะครับ เป็นหน่วยงานปฏิบัตินะครับปฏิบัติภายใต้กนช.นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีมาตรการนะครับมาตรการที่เขาบอกว่า มาตรการรองรับการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งเนี่ยจะเห็นว่าทั้งหมดที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแล้วเนี่ยมีอยู่9มาตรการนะครับซึ่งกรมชลประทานเองก็ดำเนินการ8มาตรการยกเว้นมาตรการในเรื่องของการปฏิบัติการฝนหลวงนะครับในช่วงตั้งแต่1พฤศจิกายนนะครับถึงเมษายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเราได้บริหารจัดการช่วงหน้าแล้งนะครับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปโภคบริโภคนะครับน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศและน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการอุตสาหกรรม แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเตรียมไว้ก็คือน้ำในช่วงต้นฤดูฝนก็คือช่วงนี้ นะครับจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ย แม้กระทั่งว่า เราใช้น้ำเกินแผนไม่มากนะครับประมาณสัก700 ล้านนี่คือทั้งปีนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า พื้นที่เกษตรกรในช่วงอาจผมว่าอาจจะเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับที่พี่น้องประชาชนกลับไปบ้านแล้วก็มีการทำการเกษตรมากขึ้น ในทั้งประเทศนี่ภาพรวมก็คือเกินแผนเนี่ยอยู่ประมาณสัก1,700,000 ไร่ แต่จะเห็นว่าที่ผ่านมานะครับ เราบริหารจัดการด้วยความร่วมมือของพี่น้องประชาชนของเกษตรกรเนี่ย จะไม่มีปรากฏว่าพื้นที่ไหนที่ประกาศเป็นภัยแล้งนะครับพื้นที่การเกษตรก็ไม่เสียหาย แต่สิ่งสำคัญเนี่ยจะเห็นว่าในแม่น้ำสายหลักเนี่ยโดยเฉพาะในแม่น้ำสายหลักในลุ่มเจ้าพระยานะครับในลุ่มท่าจีนนะครับในของบางปะกง ก็ความเค็มก็ไม่เกิดนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าปีนี้เนี่ยใน4กิจกรรมหลักๆก็ไม่ส่งผลกระทบ อันต่อมาครับในเรื่องของถ้ามาดูที่เจ้าพระยานะครับใน4เขื่อนหลักที่เราคาดการณ์ว่า วันที่1พฤษภาเนี่ย วันที่1พฤษภาเราจะมีน้ำสำรองมาช่วงต้นฤดูฝนประมาณสัก 3,000 ล้าน แต่เราบริหารจัดการมีมากถึง 3,500 ล้านนี่ก็คือกำไรอยู่500 ล้านนะครับนี่คือ ที่ผ่านมาก็คือช่วงหน้าแล้งที่เราบริหารเนี่ยไม่เกิดความเสียหายน้ำในแม่น้ำสลักไม่เค็ม อันนี้ก็ถือว่า สุดท้ายนี่ก็คือการเกษตรกรปลูกเกินแผนทุกที่ไม่ว่าจะเป็นลุ่มเจ้าพระยาและภาพรวมทั้งประเทศนะครับเจ้าพระยาโดยเฉพาะเจ้าพระยาเนี่ยปลูกเกินแผนประมาณสัก1,600,000 ไร่ แต่ก็ไม่รับผลกระทบไม่รับความเสียหายนะครับนี่คือสิ่งที่เราบริหารจัดการช่วงแล้งปีนี้
ในส่วนของช่วงที่มีฝนมีหน้าฝนนะคะก็เตรียมการรับมือนะคะจุดพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมอาจจะเป็นเฉพาะจุดๆไปที่ต้องเตรียมการในการรับมือแต่ทั้งหมดเลยการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญคือก็ต้องมีการกักเก็บน้ำเพียงพอที่สำหรับที่การใช้ในหน้าแล้งแน่นอนหน้าแล้งปีนี้ท่านอธิบดีบอกว่าไม่มีปัญหาและมีน้ำเพียงพอดังนั้นในปี
ครับ ครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ
66 ปีหน้าก็เป็นสิ่งที่เราต้องบริหารจัดการปีนี้เพื่อให้มีน้ำในปีหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับคือนอกจากอย่างนี้นะครับนอกจากว่าเราบริหารจัดการน้ำในช่วงหน้าฝนเนี่ย น้ำหน้าฝนส่วนเกินที่เราต้องบริหารจัดการเพื่อให้ไหลลงทะเลเพื่อลดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน แต่ในขณะเดียวกันน้ำณช่วงหน้าฝนนี้นะครับที่ผมบอกว่าเราต้องเก็บไว้ได้มากที่สุดเพื่อใช้ในแล้งปีหน้านะครับเพราะฉะนั้นในการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นแล้งฝนนะครับเป็นสิ่งควบคู่กันไปแต่ก็ตามเราก็ใช้เครื่องมือชลประทานที่มีอยู่นี่แหละตามหลักวิชาการที่เราต้องบริหารจัดการเพื่อ 1 ปริมาณเราต้องคำนึงนะครับ2เวลานะครับ3ผลกระทบ4ความมั่นคงของตัวอาคารไอ้ที่เราต้อง แถมมาอีกนิดนึงก็คือว่าในเรื่องระเบียบข้อกฎหมายที่เราต้องทำควบคู่กันไปครับ
ค่ะมันก็ต้องดูในบางเฉพาะพื้นที่ที่มีฝนตกหนักนะคะในช่วงหน้าฝนนี้แต่อย่างน้อยคือเรื่องของสถานการณ์เรื่องของภัยแล้งนะคะปีนี้เรามีน้ำที่เป็นต้นทุนที่เพียงพอในการบริหารจัดการในช่วงหน้าแล้งปีนี้รวมถึงในปีหน้าด้วย
คืออย่างนี้ผมเรียนนิดเดียวว่าอย่างเช่นกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนไปถึงประมาณสักต้นเดือนกรกฎานะครับถึงช่วง เราจะเห็นว่าวันนี้เนี่ยเราใช้ น้ำจากอ่างเก็บน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เพื่อเสริมฝนนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเพาะปลูกเนี่ย ค่อนข้างมากพอสมควรนะครับที่เราวางแผนไว้ตอนนี้ก็ เกินครึ่งนะครับประมาณสัก 60% ของแผนเนี่ยเพราะฉะนั้นในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้เราส่งน้ำมาช่วย เพื่อเสริมฝน ในขณะที่เราบอกว่าช่วงหน้าฝนนะครับเกษตรกรต้องปลูกพืชเนี่ยต้องใช้น้ำฝนเป็นหลักแต่วันนี้จะเห็นว่าฝนทิ้งช่วงเราก็ใช้น้ำที่เราประหยัดไว้นะครับไว้น้ำที่เราบอกว่า จะสำรองไว้ใช้ช่วงต้นฤดูฝน3เดือนก็คือมิถุนากรกฎา สิงหานะครับเนี่ยช่วงนี้ที่ใช้น้ำในเขื่อนเป็นหลักในการเสริมฝนอยู่ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะคะที่มีการรับมือจากกรมชลประทานค่ะฐปณี เอศรีชัย The Reporters รายงาน